หนูได้ที่สอง
ไปเลยครับ
หมวกกาอากาศ พอแล้วลี่อะเหนื่อยก็พอลี่ เหนื่อยเปล่า วนแล้วกลับมาจอดอ่ะ ค่อยๆลี่เหยียบค่อยๆ แซบแหมแซบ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  แซบ
มันดิฟได้จริงครับแต่ต้องยกก่อนผม มาแล้วเจ๊หลบก่อนหลบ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 
ไหวปะลี่ มาเลยใกล้แล้ว เอ้ยดูหมวก หมวกมันหลวม เดี๋ยวทำหน้า ไหนทำหน้าโชว์ดิทำหน้าเมื่อกี้ สนุกไหม ใจเย็นสนุกแล้วกดยายใจเย็น อ่า จอดเลยค่ะ เมื่อยมือ